เราจะได้คัดเลือกนะคัดเลือกผู้บาอาจารย์จะได้หัดกระถินนี่นะตามธรรมเนียมมนัยก็มีคุณสมบัติอยู่ขนาะดขอที่หนึ่งก็คือจำารษาิวขาดและได้ประวารณากับพระสงฆ์ถือว่าอันนี้คุณสมบัติทุกองค์คือจะมีบทนองขนาดเนาะตัวนี้เนาะนั่นบอกขนะ อันที่ยุ่นี่บอกบุาบาคาดเนะาะบอกมีพเดขาดก็ถือว่าคุณสรมบัติมีทุกองค์มีสิทธิ์เบะมันนี่ข้อที่สองมาคุณสรมบัติข้อที่สองคือผ่าเก่าคนผ่าเก่าคือพระเจ้านี่จะให้อนุเคราะห์ให้อนุเคราะห์ผ้าที่มีผ่าเก่าจะได้พัดเปลี่ยนจะได้ใช้เนี่ยคุณสรมบัติข้อต่อมาเนี่ยมัเนี่ให้พระเจ้าประสงค์เบืองน้ำกันเขาไง องคไดพาเก้าซองกล้องมึเนอะมึงเนอะขนาดซองมึงซองซองจานทุนี้กับเก้าเนาะาจาจานไม่จานสบัติเอาเากดการดีดูแกมึงเนอะทีงไหนอง์ไดเพียงไหนโอ้จานสมบัติหาตามนี่นี่พวกนี้จะเลยจ้าเลยจ้าเลยเอานี่นี่ามวะนี่ กับน้อยนึงซั่นน่ะเออมึงรู้บ่ตามมึงรู้ตาควงตามึง้อตาต้องบ่ตามไป่ไปรอดบ่มัวอันนี้ก็เก่าเนี่เนาะนี่เก่าเว้ยนไ้ก็อนนี้ก็เก่าไเก่าแฮงเฮาเบิ่งๆนี่ฮะจนีเนาะจนีเก่าแฮงเนาะตกจันเสังากแต่งกผ้ากษัตริย์โอ้ันี้กซื้อได้อันนี้มันใหม่อยู่ใน ไม่ั่อสานกระสาว่หนอตองกระสาผาสบ่งกระสานบหลายเอามาเบิ้งกันตกลงมื้งูขนาดว่าองคใดองใดเก้าที่สุดขนาดเท่าที่เบิ้งนี่นะแต่ว่าเก้าแล้วก็เก้าแล้วก็ขาดเนาะขาดแล้วก็เก้าทำเก้าทำเก้าเราขาดตาตาบเนี่ยเเติมได้นี่นะตามเนี่เนาะโอ้ยนี่บ่เดียวบ่เดียวบ่ อันนั้แจ่มสุดตับกระหน่วจะไม่รสามเจะมองสามจามองแกะมแกะมัแกวุ้งอ่หนจ้าหนึ่งวัอยู่ขนาดคืออยู่งบนหนึ่งบนโอ้นี่นี่โอ้แม่แล้วโอ้องอนี่แม่แล้วขนาดแม่แล้วองคนี้เดิองค์นี้แม่แล้ววันนี้เดีอคือแล้วแม่เลยแหละ หาบอนเนาะคงใจไม่มันหลองค์ใดเิ่งดูเสตตี้าจ่าบาเกิดมีบ่เอามีวะฮาจาพอดี่คุณสั่งอได้ครบหรือว่าจสมบัติบนเดียวบอ่ตาบนเดียวนาะมันบุมลานนะมลานก็นอนสีหาาตอกอโอ้มีเลือกการเลือกอีกนะที่การเลือกเอาแต่เอามสององค์ขานันไม่กับบันทมบัตรเอา ภาษาส่งเขาเลือกมุงเด้อเอ้ามีมนลพิจารณาเลือกรอออไม้อันนี้ก็ตามอายุนี่สอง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 สอเสางสองสองสอสอสองสออันอัสองสสอสองสององสองสอกสอเขาก็เพสอนองสอิสองอาดองสองอ้เอาสนงสองสองขางสองสองสอสอสงสังสงสองสองสอสองสองสองสอองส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 ององออส ตัวเตะว่ะสมัตเ่งตวะเออสีหมอโดยับหมอกับเพิ่นะเอาจะไขนาดคณะสงฆ์จะไนขนาดยเอาจ้สมบัติเลยนี่เนาะเอาตกลงใช่ไเอาอโรกนุขนาดสาธุอ๋อนี่้นอัโกมาางหน้าดูอัปโกาไม่น่งเกือบถึงตำแหน่งเหียบเกอบขึงม้นนาผ่านเนาะ ซีซีบ่เข่าเว้ยส่วนบ่เลยเขาอะไรสุวนผ่าซีไม่แน่เลยเอาเปโลกพ่อเอาให้อาจารย์ไปนั่นนี่ก็ได้อาจารย์เลียดก่อนเด้เออบันนี้ทำเอ้ยผ่าคุมเนาะที่ผ่านมาไดที่ท่านใดที่ผ่านมาได้ที่ท่านเป็นผ่าคุมอยู่ป้บนะท่านไม่ถ้าโบของมันเจอนะเดี๋ยวจะได้ถอนก่อนก่อนสีส่วนหมอกก่อนโลกก่อนก่อนีลยส่วนหมอกก่อนเนาะ ยานะาคะเนาะก็น่ยขอสูตรเนติทุติยกรรมวาจาอัปโลกนะอัปโลกอัปโลกอัปโลกวะวงนี้ให้อาจารย์ครูอาจารย์เห็นสาธุเน,น,นาะเอออหินว่าเนาะหลังจากที่คณะสงฆ์ได้คัดเลือกถึงเมื่อไหนก็เห็นว่าพระอาจารย์สมบัติ<ม>เป็นผู้ที่มีพร<า>ะ <พา S 2> ที่ขาดแล้วก็เหมาะสมคณสงฆ์กับคณะสงฆ์ที่จะเป็นผู้ของกระถิ่นเนาะก็เขาให้ กระทอวงมีความเย็นดีคณะสงฆ์ธรรมะเย็นดีเนะาะเขาก็ให้คณะสงฆ์ให้เสียงสาธุการครับเพลินเด้อกัอนห้เด้อาสาธุมึ้นมาสาธุแล้วขอมม <c oughs> าการคณะสงฆ์เพื่อสูตรยติตุติยะกรรมวาจ,จาสูตรมอบภากรถิน ไทยองค์ที่จะการกฐินคือพระอาจารย์สมบัติเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุนารุตเมบันเตสังโฆอิดังสังฆัสสะกัตถินาทุตังอุปนังญาติสังฆัสสะ กหัสสะสังฆัสสะปตะกันลังสังโฆอิมังกทินะทุตสังกทินะทุตสังนาคัสสภิกขุโนตะเตยกทินัอัตถริตุงเอสัญญติสนาตเมบันเตสังโฆอิดัสังฆัสสกทินะทุตสังอุปนัสังโฆ อิ a ังกตินัทุสังนาคัสสะบิคุโนเดติกตินังอัตถาริตุงยัสายสมาโตคามติอิมัาสะกตินาทุัสสะนาคัสสะบิคุโนดานังกตินังอัตถาริตุงโส่วนต้นอายัยสนักคามติส่วบาสิยาดินังอิ a ังสัง g ัสสะ

แบบน้าะแสาธุพระคุมตัวพระคุมแ้ทาทางสั้นคนสิกรการพระคุ้มตัวเดีวแต่เพื่อนแม่บ่การเตูกเก้าห่ะอ๋อันนี้พระคุ้มกันนยก็คิดว่าอาจารย์สิเพ่านกันพระคุ้มกันห่อาที่เก่านะที่เก่าคือพระคุ้มนะโดยนี่แหละพระคุ้มนี่แหละเกานี่ อ่าบัดนี้ถอนภาคคุมก่อนถอนภาคคุมให้ท่านถอนๆอีมังแม่นบ่อีมังอุตตรหสังขังปัจจุตรมบัดนี้กผิดทุกก่อนซื้ออนประกาศมาอยู่บ่อ๋อบเห็น อิมังกับปังพินทุงกับป้าเป็นงตาบารีกับพิานทุกับปังกับป้าทุนงในมอมีนะถกับปานทุตามบารีเลยแม่นพินทุกับปังพินทุกับปังมืถแน่นพั้นเท่ห่พินทุกับปังในมือถืไกับปะพเป็นทุอย่างกัปะพินทนงเลยแน่นเละตามพินัยเลจะมันพูดอะไรจะใช้อัน กัปปะพินทุงกัปปะพินทุงกัปปะพินทุงอธิตมิเอกโรมิกัปปะพินทุงกัปปะพินทุกินมจบันี้อธิษฐานเป็นปโลหิตาของิปโลันี้ตอนต่อไปอธิษฐานเป็นก่อนเนาะปโลหิตาเออปโลปโลยงคน้อธิษฐานปโลคนน ปุโรหิตอิมังพมปุโรหิตเดาฟังต่อเด้อปุโรหิตเดาได้กว่านั่นเด้ออยู่ในอิมังอุตราสังฆังอุตรราชสังฆังอาิตมหาอิมังอุตราสังฆังอธิตถามิพมบริวารที่พมอาจารย์บัดนี้เตรียมเด้องขนาดเด้อบัดนี้เด้อขั้นตอนของที่จะการภาครินนะอันเราเราได้อันนั้นบ่โดยเราได้เป็นพาของเราโดยเปนทุแล้วเกิด อันภาเก้าได้อธิษฐานมั้ยบ้างบ้าบางทีเาอธิเป็นบริการโจรเด้โดยม่เลย้าเป็นบริขารโจรต้องเพิ่นเพิ่อนได้อธิษฐานเป็นภาคมเลยที่พระโอ้สาธุเเอต่อไปเป็นีังไนร้เรียมเตรียมการได้อีกการด้บ้างฟังเด้อิมินาอุตราสังเขนะกะทีนังอัตรามิ อัตทุติยัมปิอิมินาอุตตระสังเขนักาินังอัตารามิอิมินาอุตตระสังเขนักาินังอัตถารามิบเนไอการกาให้พวกขนน้อยได้อนุโมทนะกาเองได้บ่อันนั้นอะอยู่มัอจัลโมนัน โมตัสสะภะคะวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอัตถังพันเตสังคสสะกะทินังธัมมิโกกะทินะฐารโออนิโมทัตถะอัตถังพันเตสังคสสะกะทินังธัมมิโกกะทินะฐารโออนิโมทัตถะ กตินักอาจอาตังฮ er> ันเตสงฆ์ัสสะกดิท <ok euh. ินังสามิโกกตินักฮาโรอนุโมทัสสะอ๋ออาจารย์ภาวะพร้อมกันเลยเนาะอาจารย์เนาะพร้อมกันภาษาลายกว่าวาก่อนภาษาหน่อยก็ว่าวงหน้าหลังเป็นสองทีมเนาะแล้วผู้ใดภาษาแก่ท่าใดสมบัติภาษา เอาองได้สิบสิบหกอยู่ต่อองเดชโอ้เลยเพิ่มแล้วผู้ใดชเพิ่นขึนขันห่อยกันเลยครับลดเพิ่นทีหลังด้วยเดือนเดือนเดือนเด้เดือนเนาะเดือนเดือนได้แก้วันแก้ววันแกววันแกววันแกวนน้อม่พอมกันเดินเถอะนโมตัสสะกวาโตอาราโตสัมมาสัมพุทธ อันตาตังอาวุโอัตตตังอาวุโสสังคตังอาสังสัสังฆสัาสังฆสาสังฆาังนาสมาสิงฆาสังธารมิฆากังฆาังฆารโงกาสังัตถารังฆาสัาัอนุโมทามังฆาสังาาัาา อาทตังอาวุโสอาทตังอาวุโสสังคสสะสังคสสะกัทินังธรรมิโกกัทินังธรรมิโกกัทินัถฐารมกัทินัถฐารมอนุโมทามิอนุโมทามิอัตาตังอาวุโสอัตาตังอาวุโสสังคสสะสังคสสะกัทินังธรรมิโกกัทินังธรรมิโกกัทินัถฐารมกัทินัถฐารมอนุโมทามิอนุโมทามิแปลึด้ ท่านผู้มีอายุท่านผู้มีอายุกรทินของสงกระทินของสงการแล้วการแล้วการกันกระทิการการกระทินเป็นธรรมเป็นธรรมเอาข้อนโมทนาเอาข้อนโมทนาสาธุสาธุสาธุเอาต่ไปพูดภาษาน่อยต่อไปเด้องภาษาน่อยผู้ได้สิเป็นม ทัตังพันเตสังคัสสะสังคัินังกัทินังธรรมิโกธรรมิโกกัินาถโลกัทินัถโรอะนิอะนิอะนังพันเตอะตังพันเตสังคัสสะสังคัสสะ กตินังธมิโกกาตินัทถาโลนุโมทามิัอาวุธพันเตตัตตังพันเตสังคัสสังคัินังกตินังธมิโกธมิโกกินัทาโลกินัทาโลนุโมทามินุโมทามิงานท่านผูเจริญนท่เจริญกะถินของสงการแล้วกาถินของสงกาแล้วการการเป็นธรรม การการกระตินเป็นธรรมการการกระตินเป็นธรรมอร่อยช่างอร่อยขอนมูตนาอร่อยขอนมูตนาอ่าโอ้อ๋อบัดนี้ธรรมเนียมที่เหลือนพระผบอกว่าถ้าพระผ้าที่เหลือเพิ่นเป็นผ้าสมลุทเก็ควรจะอัปโลกให้คนเลิศแล้วเขาการคณะสงฆ์เพื่ออัปโลกพระผ้าที่เหลือทั้งหมดให้พระอาจารย์สมบัติ ขน้อยขอให้แจ้งให้สงสาบว่าผ้าที่เหลือทั้งหมดนี้ขอมอบให้พระอาจารย์สมบัติยอมซอบใจแก่พระสงฆ์แมนเถื่อที่สองขน้อยขอแจ้งให้สงสาบว่าผ้าที่เหลือทั้งหมดนี้ขอมอบให้พระอาจารย์สมบัติยอมซอบใจแก่พระสงฆ์แมนเถื่อที่สามขน้อยขอแจ้งให้สงสาบว่าผ้าที่เหลือทั้งหมดนี้ขอมอบให้พระอาจารย์สมบัติยอมซอบใจแก่พระสงฆ์อาตุเตียนบัตเลย เป็นนกันบ่บูเป็นเฮ็ดให้เพิ่นบิดซะเเปียให้เพิ่นนีเปียเพิ่นเลปียนเพื่นเลยอันนี้ภาษาบ